บรรยากาศทุ่งนาครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ รวง โอ้
เจ้าของหน้าเก่าก็คือเขาบอกของงาม
เขาเฮ็ดให้งามอีหลี พาไปใส่ลอบใส่ไส้นะครับมื้อนี้ นี่นะครับ เบิ่ง การใส่ลอบนะครับ กับไส้นะครับ สิได้หรือบ่ได้นะครับ มื้ออื่นพุ่นละจังสิฮู้
ห่วงใหญ่เลย พอดีเลยเรื่องนี้มึงจะ เขา เอาโคกแข็งเลย ห่วงใหญ่
โอ้ออนซ่อนเขาครับพี่น้องเบิ่ง สวยงาม เขาพันยังบุนี่
งามบ่งาม เป็นไงได้
ที่เก่าที่เดิม
ว่องไวปล่อย
ข้าวนาของเรานะครับตัวนี้
จึงออกที่ห่วง จึงเอาป้าบ่ยังดอก จึงเห็นไหลไป โลกบ่ลง ห้อยลึห้อยหี
กูแต่ก็ห่วงใยอยู่ได้ละพอ
ห่วงใย
ห่วงใยอยู่นะครับพอนี้ บ่ได้แย่นะครับ นี่นะครับ ไปว่า โอ้แต่ห่วงใยอยู่เด้อพอ กำลังสอดก็มี <laughs> นะครับ
โอ้นี่บ่ซอย
นี่ครับนี่ครับเขาล่มนะครับ
นี่เขาล่ม
หลังจาก
ล่มแท้ครับ
ฝนผ่านไปนะครับ
นั่นเห็นบ่
นี่นะครับ
เขาบ่ได้นะล่มมันเขาบ่ได้นะ
นี่นะครับล้มเลยนะครับ
ล่มเป็นล่มเลย
แปลงนี้นะครับล้มนะครับแต่ว่าแปลงนี้ไม่ล้มนะครับ นี่นะครับ แต่มันก็เงยได้อยู่นะ
แต่ว่ามันล้ม
มันก็เงยขึ้นอยู่ว่ะ เพราะมันล้มวัง ฝนมาเมื่อนั้นนะ หนูก่อน นี่นะครับ ชีวิตการทำนานะครับ เจอแน่ๆแล้วครับ ต้นหน่อยต้นใหญ่ก็ล่มคือเก่านะครับ <laughs> เคยล่ม ได้ใส่บ่เนาะลอบกับใส่นี่ คือไปยากแต่ปอง แต่ว่าห่วงใหญ่เลยขนาดนี้ แต่ว่าเสียดายลม ต้นใหญ่แฮงโพด ขนาดใส่ปุ๋ยรอบเดียวเด้นี่ ปุ๋ยรอบๆเดียวละล่ะ ครับหน้าแบบนี้นะครับ บ่สมควรใส่ ปุ๋ยคอกนี่บ่สมควรเลยนะครับ
อืม
ถ้าเอามาใส่แล้วมันก็นี่นะครับผลลัพธ์ มันงามบ่ครับมันงามครับแต่ว่า เวลาเฮาสิเอานะครับมันจะล้ม <laughs> เขาแนวนี้ต้องอย่าให้มันงามแฮง
กลับมาบ่ได้เลยนี่ยังเกาะห่วงหัก
นี่ครับห่วงข้าวของเราห่วงข้าวของเรา ใหญ่มากแต่ว่าอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับปีที่ผ่านมานะครับ มันก็ล้มเลยครับ ไปครับไปกันต่อ
ต่อแล้วต่อ เนาะ ไปบ่ได้
มันเลิก นู่นไปเบิ่งหมุงนู่น เดี๋ยวหมุงนู่นก็สิบ่มีปลาบ่มันสิบ่มี กุ้งบ่ เขาล่มเขาล่มพามาเบิ่งเขาล่มนี่ นี่นะครับ หน้าน้องนะครับล้มหมดเลย ยังดีที่มีหมุงยืน <laughs> หน่อยหนึ่ง เป็นไงได้บ่ มึงใส่ได้บ่ทั้งนั้น
เดี๋ยว
เอา
ลม
บ่ได้ใส่นะครับ ผลปรากฏว่าไม่ได้ใส่นะครับวันนี้
จะถือหาห้องโหที่มัน
บ่ทนมา เบิ่งนะครับน้ำมันหลายโพด น้ำมันหลาย ตกบ่น้อ น้ำมันหลายก็เลยบ่ได้ใส่
กูด้วยเลิกน้ำ
เลิกไปเนี่ย
ไอ้ล่ะ ก็คือ มีกอโต
อันที่ เอาจะถือเอาตัวนี้กัน
ไป ตัวตรง อย่างมันกอของเขาเลย
ครับนะครับครับ ระหว่างทางนะครับ เบิ่งเขาล่ม เขาล่มสวยๆ <laughs> อย่าง นกปากห่างมากินบักหอย แล้วมันก็จะมาเหยียบข้าวของเรา นี่นะครับ เขางามแล้วมันยังล่มแต่เขาบ่งามมันบ่ล่มนะ <laughs> นี่ฝั่งนี้ดีกว่านะครับบ่ล่ม ฝั่งนี้บ่ล่ม
แต่มันขาดทั้งฟ้าบ่ต้องกระบอก
ฝนนะครับเป็นเหตุ เขาล่มนี่ฝนเลยครับเป็นเหตุแต่ฝนบ่ตกนี่คือสิบ่ล่มนะครับ แต่ว่าก็ ล่มอยู่ แต่ส่วนที่ยื่นก็หลายอยู่ ก็พอได้อยู่เนาะ ครับนี่
ไม่ว่ามันตรงมาเอง ตั้งใจว่าแล้วรีไปวางข้าว เฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดแค่แล้วเลย
มันหนานำแหละมันยังล่ม
เฮ็ดหน้า เฮ็ดกะว่าให้มันได้
เอาละครับมื้อนี้ก็ ลาไปสำนีก่อนครับ ลาไปกับห่วงเขา ฟังที่มันบ่ล่มแล้วกันเนาะ สวยๆ กับบรรยากาศพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
ว่านี่บ่ทันพุ่นบ่หลายนี่